สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูบัตรประชาชนสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักกันค่ะ ใบนี้ปอยทำไว้ให้ชิฟฟ่อนนะคะ บัตรอันนี้จะทำไว้ดูเล่นก็ได้ หรือว่าใครจะทำเอาไว้เวลาพาสัตว์เลี้ยงไปโรงพยาบาลสัตว์ก็ได้นะคะเวลาที่พยาบาลขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เนี่ยเราก็สามารถยื่นใบนี้ให้ได้เลยค่ะ อันนี้ปอยสั่งทำมาไม่แพงนะคะ แค่ 70 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ มาดูที่ตัวบัตรกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวบัตรจะเป็นบัตรแข็งนะคะ เป็นบัตรพลาสติกแข็งแบบนี้ค่ะ เหมือนบัตรของจริงเลยนะคะ ที่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ใส่รูปไว้ที่มุมล่างขวาค่ะ คุณภาพดีเลยนะคะ สำหรับรายละเอียดของบัตรก็จะมีเป็นเลขบัตรประชาชนนะคะ อันนี้เราจะกำหนดเลขเองก็ได้ หรือว่าให้ที่ร้านรันเลขก็ได้นะคะ แล้วก็มีชื่อนามสกุลของสัตว์เลี้ยงค่ะ ก็จะเป็นเด็กหญิงชิฟฟ่อนบันนี่นะคะ มีเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นวันเกิดนะคะ อันนี้ของชิฟฟ่อนเกิด 1 กุมภาพันธ์ 2554 ค่ะ ตอนนี้ชิฟฟ่อนก็อายุ 11 ปีกับอีก 6 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสายพันธุ์ค่ะ ก็ใส่สายพันธุ์ตามสัตว์เลี้ยงของเราเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่อยู่ค่ะ ถ้าใครที่จะใช้พาน้องไปโรงพยาบาลสัตว์ก็ใส่ที่อยู่จริงได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นวันออกบัตรค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นส่วนของเจ้าของผู้ดูแลนะคะ ถ้าใครจะพาน้องไปโรงพยาบาลและใช้อันนี้ก็ใส่เป็นชื่อนามสกุลจริงของเจ้าของ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นวันหมดอายุนะคะ ก็จะเป็นบัตรแบบตลอดชีพค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของรูปถ่ายนะคะ แล้วก็ส่งรูปถ่ายของสัตว์เลี้ยงของเราไปให้ที่ร้านค่ะ ก็จะปริ้นออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ รูปอันนี้ก็ชัดดีเลยค่ะ อันนี้ทำออกมาแล้วปอยถูกใจมากๆนะคะ นี่ค่ะ น่ารักน่าพกมากเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองถ่ายบัตรอันนี้คู่กับชิฟฟ่อนให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ชิฟฟ่อนกำลังหลับอยู่นะคะ ตอนนี้ชิฟฟ่อนก็อายุค่อนข้างมากแล้วนะคะ ตอนกลางวันก็จะนอนเยอะหน่อยค่ะ สำหรับใครที่ชอบบัตรแบบนี้นะคะ ก็ลองทำมาให้ลูกๆใช้ดูค่ะ ปอยว่าน่ารักดีนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ